สวัสดีครับใน EP นี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ 8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะครับว่ามันมีกระบวนการเนี่ยนะครับทำอย่างไรบ้างนะครับเราก็จะ follow ในการที่จะสอน คนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆของเราที่เข้ามาตามนี้เลยนะครับเนาะแบบง่ายๆเลยนะครับก็8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จมีอะไรบ้างนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็คือข้อที่1เนี่ยเขาเรียกว่า get start นะครับก็คือว่าคุณเข้ามาทำธุรกิจนะครับก็คือคุณจะต้องทำการสมัครใช้สินค้านะครับศึกษาข้อมูลนะครับนะศึกษาอะไรบ้างคือบริษัทสินค้าแผนนั่นแหละเป็นข้อมูลพื้นฐานที่คุณต้อง ทำการเรียนรู้นะครับนะมันจะทำพอคุณศึกษามันจะทำให้คุณสร้างความเชื่อได้นะครับเนาะนั่นเองนะครับอันที่2ก็คือว่า 4Y นะครับคุณต้องรู้ 4Y คุณต้องทำ 4Y ให้เป็นนะครับก็คือ พูดง่ายๆว่า 4Y คืออะไรก็คือทำไมคุณถึงเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับก็ มี Why อะไรบ้างนะครับก็คือ Why Join ก็คือทำไมคุณถึงเข้ามาร่วมจอยนะครับ แล้วก็ Why System ทำไมคุณถึงเลือก Ignite นะครับในการทำธุรกิจคุณก็ต้องรู้ว่าระบบของเรามีข้อดีอย่างไรนะครับนะแล้วก็ Why Network ทำไมคุณต้องเข้ามาทำธุรกิจ Network Marketing ด้วยนะครับอันนี้ก็ อาจจะพูดในเรื่องของ ความสวยงามของธุรกิจนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Why Company คือทำไมคุณเลือกบริษัทนี้นะครับก็เป็น 4 Why ที่คุณต้อง ทำการที่จะรู้มันนะครับเนาะก็ยังไง detail เนี่ยก็จะเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับอันที่3แน่นอนครับอย่างที่บอกเมื่อคุณ รู้ว่าตัวเองเข้ามาทำไมเนี่ยก็ต้องเริ่มตั้ง dream กับ goal แล้วนะครับก็คือ ความฝันและเป้าหมายนั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือของเราเนี่ยก็คือจะให้คุณเนี่ยเขียนออกมาลงในกระดาษเลยนะครับเนาะซึ่งก็จะมีให้คุณทำเป็นเวิร์กช็อปอยู่แล้วกับตรงนี้นะครับอันที่4ก็คือ name list แน่นอนคุณต้องมีบัญชีรายชื่อในการทำธุรกิจนี้นะครับก็ให้คุณเขียนรายชื่อออกมานะครับนะก็จะมีเวิร์กช็อปให้คุณทำนะทั้งออนไลน์ทั้งคนออนไลน์เลยทั้งคนออฟไลน์ก็เขียนออกมาทั้งหมดว่ามีใครบ้างที่มีโอกาสที่จะสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจนี้นะครับอันที่5ก็คือ invitation ก็คือการเชิญหรือการนัดหมายนั่นเองนะครับเมื่อคุณมีรายชื่อคุณก็ต้องฝึกในการที่จะเชิญคนนะครับนะเชิญคนไป ที่ไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเรามีฟังก์ชันอะไรบ้างในการที่จะรองรับคนตรงนั้นนะครับก็ทั้งแบบออนไลน์และ on ground เลยนะครับคุณต้องเรียนรู้นะครับอันที่6นะครับก็คือเรื่องของการ STP ก็คือการนำเสนอโอกาสทางธุรกิจนะครับการพูดบริษัทสินค้าแผนนี่แหละนะครับก็แน่นอนครับในช่วงแรกคุณต้องเรียนรู้และฝึกการทำSTP นะครับ 2/3 นะครับโดยใช้กลยุทธ์ ABC T Up ก็คือการ พูดง่ายๆว่า เดี๋ยวจะอธิบาย ABC T Up อีกครั้งหนึ่งนะครับใน EP ต่อไปนะครับก็พูดง่ายๆว่าเนี่ยก็คือว่าให้ที่ปรึกษาเนี่ย 2/3 ก็คือว่าให้เวลาถ้าคุณมีคนนะครับก็คือให้ที่ปรึกษาเนี่ยทำให้คุณเนี่ยดู2ครั้งนะครับแล้วก็ แล้วคุณก็ทำSTP เนี่ยให้กับ upline ดูเนี่ย3ครั้งนะครับก็จะเป็น2/3นะครับนะก็คือ2ครั้งแรกก็คือว่าที่ เนื่องจากว่าคุณเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยนะครับคุณยังไม่เก่งก็เลยว่าอ่ะคุณก็เลยให้เขาเรียกว่าที่ปรึกษาของคุณเนี่ยครับในการที่จะช่วยในการพูดเปิดโอกาสให้กับ เพื่อนใหม่ของคุณแทนนะครับก็คุณก็จะได้เรียนรู้หน้างานจริงๆนะครับนั่นเองนะครับหลังจากนั้น ก็คือที่ปรึกษาคุณเขาก็จะไม่พูดละนะครับก็คือเขาจะดูคุณพูดนะครับ3ครั้งให้เขาดูแล้วเขาจะช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณนั่นแหละนะครับว่าคุณพูดผิดพูดถูกอะไรตรงไหนบ้างนะครับเนาะอันนี้ก็เรื่องของการ STP นะครับอันที่7เนี่ยก็คือ follow up และการติดตามเพื่อปิดการขายนะครับอันนี้แน่นอนครับเราต้องมาเรียนรู้ว่าการติดตาม เพื่อนใหม่ของเราเนี่ยนะครับต้องทำอย่างไรนะครับอ่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็คืออันที่8นะครับก็คือสอน8ขั้นตอนเนี้ยนะครับให้กับสมาชิกใหม่ของคุณทันทีนะครับก็คือต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนะครับอย่าเพิ่งทำให้ ให้เขาไปทำในสิ่ง มั่วนะครับไม่ได้นะครับก็คือ ในระบบตรงนี้มันถูกพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าทำคนสำเร็จได้จริงนะครับก็ให้ทุกคนเดินตาม process นี้ถ้าคุณเข้ามาทำธุรกิจในระบบ Ignite กับของพวกเรานะครับนะอันนี้ก็เป็น8 process คร่าวๆนะครับที่ ให้คุณได้เห็นนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็คือจะไปแตก detail แล้วนะครับไปแตก detail ว่า มันจะต้องทำอย่างไรบ้างในแต่ละ process นี้นะครับอ่ะโอเคใน EP นี้ก็เท่านี้แล้วเจอกัน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ